ไฟจะเป็นไงพวกเนี้ยแต่แห่ละ เนี่ยตำรวจกำลังมา เนี่ยค่ะเนี่ย
อ๋อ จริงนะ
ใช่
เข้าบ้านที่ห้าวะ ที่ที่ที่หน้าบ้านวะ
อือหือ
ขึ้นเหรอ
น่าจะอยู่ข้างๆน่าจะเข้าข้างบ้านพี่โจงบ้านพี่เอกโดนงัดน่ะ ใช่ มันเอาตังค์ไปหมดเลยพี่โจงแล้วทีเนี้ย แล้วทีเนี้ยเออ ไฟดูกล้องวงจรปิดเห็นหน้ามันเต็มๆเลยตอนเนี้ยตอนนี้ไฟโทรแจ้งตำรวจ ตอนนี้ตำรวจกำลังมา อืม ใช่ บุญดีขนาดเลยพี่จง เพราะว่าไฟอ่ะตัดสินใจใส่ต่างหูทองไปออฟฟิศวันเนี้ยถ้ามันก่อหายอ่ะ เงินนี่มันเป็นเงินที่มันเป็นใส่ในกระปุกออมสินนะมันตุ๊บกูตั๋วเลยพี่จง เงิน หัวอย่างอื่นนี่บะหมี่อะค่ะบ้านเนี้ยมาได้มีมาได้มีอันนี้ไว้อะ
ไม่ลองขึ้นไปดูข้างบนหรอ
ฮะ